หลวงตามหาชน หลวงตามหาชน
กราบนมัสการครับหลวงตา
เจริญพรโยมโชค
เออหลวงตาครับถ้างวดหน้ามีเลขเด็ดอะไรก็บอกบอกกันบ้างนะครับหลวงตา
ไอ้เจ๋ง พูดอะไรวะ มึงคุยกับพระนะเว้ยเฮ้ย นรกจะกินหัวไอ้บ้า
ใช่คนตั้งเยอะตั้งแยะขออย่างเงี้ยไม่ได้หรอกถ้าอยากได้อะ ไปที่กุฏิหลวงตาสิเว้ย หลวงตาน่ะมีเงียบๆได้ เงียบๆได้ให้เอง
อาคม พูดแบบเนี้ย เดี๋ยวใครๆเขาก็เข้าใจผิดคิดว่าหลวงตาชอบใบ้หวย แล้วก็คิดกันไปต่างๆนานา
อ้าวหลวงตา ก็ที่ชาวบ้านในตลาดถูกกันพ่อค้าแม่ค้าที่ได้หวยมาก็เพราะว่าหลวงตาให้ไม่ใช่หรือครับ นี่ชาวบ้าน พวกเราโชคดีแล้วที่มีพระให้หวยแม่นๆอย่างหลวงตาเนี่ยมาอยู่ที่หมู่บ้านของเราใช่ไหมพวกเรา
หลวงตาครับ งั้นงวดเนี้ยฮะขอทั้งสามตัวได้ไหมครับ
ลูกหมาเหรอคะพี่อ้วน
อ้าวเนนมาขัดมุกไหมเนี่ย
เออโอ้ยเนนใจเย็นใจเย็น
อะไรอยู่ในบาตร
เจริญพรญาติโยมทุกคน หลวงตาขอบอกเลยนะ ว่าหลวงตาเนี่ยไม่เคยใบ้หวยและให้หวย ในใจหลวงตาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเลิกเล่นหวยซะด้วยซ้ำไปนะโยม
อ้าวหลวงตาพูดอย่างนั้นได้ไงก็หลวงตาเป็นคนให้หวยชาวบ้านไม่ใช่เหรอครับมันยังไงกันแน่เนี่ยหลวงตาไม่เข้าใจจริงๆเลย ใช่ไหมพวกเรา มันยังไงครับ
หลวงตาครับงวดเนี้ย ผมขอสามตัวเจ๋งๆสักงวดครับหลวงตา ถ้าสามตัวไม่ได้สองตัวก็ยังดีครับหลวงตาครับ เออ ถ้าสองตัวไม่ได้ตัวหนึ่งก็ยังดีครับหลวงตาครับ นะครับ
นี่ เอ็งจะบ้าหรือเปล่าวะหวยมีแต่ขอตัวเดียวอะ
ตัวหนึ่งก็ยังดีครับผมจะไปวิ่งครับหลวงตา ครับขอเด็ดๆเลยนะครับ
โอ้โห เสียครับ
ฮะ
หลวงตาเนี่ยให้เลขเด็ดพวกชาวบ้านเต็มเลยฮะชาวบ้านนี่แห่มากันเต็มเลยอะ
เสียครับ
อืม
ดูลักษณะหลวงตาเนี่ยเล่นตัวไม่เบานะเสีย
อืม ถ้าหลวงตาใบ้หวยได้จริงแล้วล่ะก็ <laughs> คราวนี้ รวยกันไม่รู้เรื่องแล้วว่า
แหม เสีย ดูท่าทางเนี่ย เสียเนี่ยจะอยู่พวกเดียวกับหลวงตานะครับ
อืมจอร์จเคยได้ยินคำว่าไม่มีมิตรแท้และศัตรูถาวรไหม <laughs> ใครให้ประโยชน์กับเรา คนนั้นคือกัลยาณมิตร
อืม
ถ้าใครขวางเราคนนั้นคือศัตรู
เอ้ย เหมือนคำคำโบราณก็บอกไงเสี่ย ไม่มี มิตรแท้ไม่มีศัตรูในหมู่โจรเอ๊ะไม่มีศัตรูในโจรในหมู่ใครเอ๊ะ
พอแล้ว
ไม่เอา
มั่ว
ขอโทษครับเสี่ย
เดี๋ยวเองสองคน
ครับ
คอยดูไว้นะถ้าหลวงตาใบ้หวยเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ มาบอกเสีย
ครับเสีย
ครับเสี่ย
คุยเรื่องหวยหลวงตาใช่ไหมล่ะ
ใช่อะสิก็หลวงตาใบ้หวยอยู่อะ
หลบเลยหลบเลยหลบเลย
เองว่าไงแล้วเองว่าไงล่ะ
เอาไงดีอะ
อืม
มาทำไมเนี่ย พอทำไม
ไปเราไป
นี่ค่ะหมวดของที่หมวดสั่งได้ครบแล้วนะคะ
ครับขอบคุณครับแมว
นี่เงินทอนค่ะ
ครับ
ส่วนอันนี้ ไอ ดี ไลน์ Facebook แล้วก็ ไอ จี ของแมวค่ะ ก็เผื่อว่าหมวดเกิดขาดเหลืออะไรหรือว่าหมวดเหงาใจขึ้นมาก็จะได้ไลน์หาแมวไงคะ
<laughs> เอ่อ ผมไม่ค่อยเหงานะครับแมว เออ งานผมยุ่งครับ
แหมหมวดแมวให้ไว้ก็เก็บเก็บไว้เถอะค่ะ
เออ แมวครับ ชาวบ้านเขาไปไหนกันหมดอะครับ
อ๋อเขาไปขอหวยกับหลวงตาที่วัดอะค่ะ
ขอหวย หลวงตาให้หวย
ต้องถามชาวบ้าน
ถ้าถามดิ
ชาวบ้านนะรู้ดี
เออ
นี่คือเก๊กนี่ ได้เลขเด็ดไหมจ๊ะ
ไม่ได้ไป
งั้นก็เอา password ไอ ดี มา
จะบ้า
เออได้เลขเด็ดไหม โหอะไรวะ
เอ้ามาเช้าไปหาหลวงตาไม่มีใครได้อะไรมาเลย
จริงปะ มันจะถึงแล้วนะ เนี่ย
เฮ้ย
เมื่อเช้าได้ได้เลขเด็ดอะไรไหมปะ
เอ้า
เหรอ ได้บ้าอะไรมาเดินหาอยู่เนี่ย
อืม
เนี่ยไอ้แว่น ได้เลขเด็ดปะ เฮ้ยไม่มีใครได้ได้เลขเด็ดเลยเหรอครับ
แสดงว่าไม่สังเกต เมื่อวานเนี่ยข้าสังเกตหลวงตาอยู่คนเดียวหลวงตาสายหน้า
หลวงตาใส่หน้าไปเกี่ยวอะไรกับใบหวยอะไรวะ
เอ้าไอ้ยอดหลวงตาสายหน้าสองครั้งเลยนะโว้ย
หลวงตาส่ายหน้าสองครั้งเนี่ยนะ
ใช่
คืออะไร
อ้าวมึงสองครั้งนี่แหละนี่แหละแสดงว่า
สองครั้งแม่ หลวงตาส่ายหน้าสองครั้งก็สองไง เฮ้ย พระสงฆ์ พระพุทธพระธรรม
หืม
พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็สาม
ส่ายหน้าสอง เฮ้ย
สองสาม
สองสาม สองสาม
อ๋อผมนึกออกแล้วไม่ต้องเดาไม่ต้องเดา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนึกออกแล้ว
นี่นี่
สองสาม
เออ
อะไรเนี่ยฮะ
ไอ้บ้าเอ้ยเดา
เขารู้แล้ว
เขาจดเสร็จแล้วมั้งป่านนี้
เฮ้ย
สองสามติดไปเลยทั้งล่างข้างบน
นะสองสามสองสาม
ถ้าไม่ชัวร์นะ
แล้วเดิน
จดไว้เลย
ส่ายหน้าหลวงตาไม่เคยส่ายหน้าให้
สองสาม
สองสาม
ใครเลย วิ่งเลยวิ่งเลยถ้าวิ่งไม่ไหวก็เดินเดินกันไปก่อน
ติดติดแต่ว่าติดแปดติด
เอา
แล้วอย่างนี้จะเล่นอะไรดีล่ะ
อ้าวสองสามไง
ใช่สองสามจบ
อืมแล้วเล่นหวยใต้ดินเนี่ย
มอไซค์
ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
มอไซค์ครับ
โอ้ จะบ้าเหรอถามได้ถ้าเราไม่บอกตำรวจเนี่ยตำรวจก็ไม่รู้แต่ถ้าเราบอกเนี่ยตำรวจรู้ทันทีเออทีหลังจะถามถามอะไรได้ให้โอ้โหมาตั้งแต่เมื่อไหร่อยู่นะโอ้โห